Terra ยู เอส ดี ยังไม่จบกันอีกนะ มีการจ่ายกันอีกแล้ว สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้นะผมเราก็มาคุยเรื่องอ่า Terra ยู เอส ดี กันนะครับผมยังไม่จบกันอีกเหรออ่ามันก็จบแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีอ่าเรื่องกระเพื่อมกระเพื่อมอีกนิดนึงเนาะอ่าพาดหัววันนี้นะครับผมบริษัทลูก Jump Crypto ยอมจ่ายเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์กับกลตในกรณีที่ว่าให้ข้อมูลเป็นเท็จเกี่ยวกับเรื่องของ Terra ยู เอส ดี นั่นเองนะครับผมซึ่งข้อตกลงดังกล่าวนะครับผมก็ได้ประกาศไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยบริษัทนี้นะผมชื่อไทโมชานออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะผมไม่ใช่ภาษาเราเนาะอ่ะซึ่งก็เป็นบริษัทลูกของ Jump Crypto นะครับผมซึ่งได้ตกลงจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์นะครับผมเพื่อยุติข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับผมกับคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะครับผมที่ยื่นฟ้องเนื่องจากว่าถูกกล่าวหาว่าให้ข้อมูลเท็จให้กับนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของเสถียรภาพของ Terra ยู เอส ดี หรือว่า ยู เอส ที นั่นเองนะผมซึ่งเป็น stablecoin ที่ใช้อัลกอริทึมในการจัดการนะครับผมอย่างเช่นเอ่อพวกแบบเขาใช้ Luna back ไว้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่า Luna มีการขายใช่ไหมอ่า ยู เอส ที เนี่ยก็จะต้องมีการมินขึ้นมาเพิ่มอะไรประมาณนี้นะโอเคตอนนี้นะผมข้อตกลงดังกล่าวนะผมก็ได้ประกาศไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบนะครับผมแล้วก็ซึ่งกลตกล่าวหาว่าไทโมชันนะครับผมได้ทำข้อตกลงกับ Terraform Lab ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเพื่อซื้อ Terra Luna ในราคาส่วนลดพิเศษเลยอ้าวก็น่าจะเป็นพวกแบบก่อนข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เป็นแบบ presale อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะไทโมชานนะครับผมก็ได้ใช้เงิน ยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับผมตรึงอัตราการแลกเปลี่ยนของ ยู เอส ที ไว้นะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยจะต้อง peg ไว้หนึ่งต่อหนึ่งของดอลลาร์สหรัฐถูกไหมซึ่งเขาใช้อ่าประมาณสักอ่ายี่สิบ ล้านดอลลาร์เพื่อตรึงราคาไว้นะครับผมซึ่งแกรี่เจนสเลอร์นะครับผมก็ประธานกลตเนี่ยก็ได้เห็นว่าผลกระทบดังกล่าวนะครับผมสะท้อนไปกับตลาดทั่วโลกของคริปโตแล้วก็ในที่สุดมันก็ทำให้ผู้ลงทุนนั้นอ่ะสูญเสียเงินจำนวนมากในการออมไปไม่ว่าจะใช้คำเรียกอะไรก็แล้วแต่ผู้ที่เข้าร่วมในตลาดคริปโตนั้นอ่ะควรจะปฏิบัติตามกฎหมายของตลาดหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องและไม่หลอกลวงประชาชนและ ยู เอส ที นะครับผมก็เคยเป็นเงินสกุลดิจิตอลที่มีมูลค่าสูงอันดับนะครับผมอยู่ที่อันดับสามแล้วก็ได้ล่มสลายเมื่อปี สองพันยี่สิบสองนะครับผมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมก็ส่งผลทำให้ความตื่นตระหนกตรงนี้นะครับผมมันทำให้อ่ากระเพื่อมขึ้นซึ่งแตกต่างจากเงินสกุลดิจิตอลอื่นที่มีมูลค่าตลาดสูงแล้วก็ได้รับการหนุนหลังด้วยทรัพย์สินแบบจับต้องได้ ยู เอส ที ก็ใช้ขั้นตอนวิธีการแบบซอฟต์แวร์นะครับผมเพื่อรักษาหลักประกันดิจิตอลเพื่อตรึงค่าเงินของดอลลาร์ไว้แต่ระบบดังกล่าวนะครับผมมันพังลงเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเมื่อมีวาฬเนี่ยได้เทขาย ยู เอส ที ออกมาเป็น สองร้อย ปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ทำให้ตรงนี้นะผมสูญเสียมูลค่าในการตรึงราคาไว้ และการซื้อขายเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ต่อ หนึ่ง เหรียญอ่ะงงใช่ไหมก็คือเขาเรียกว่าหลุด peg นั่นเอง แล้วเกิดมีการ panic เกิดขึ้นนะครับผมก็เลยในวันที่ สิบ พฤษภาคมเนี่ย UST เนี่ยร่วงลงมาถึง ศูนย์จุดหกเจ็ด ดอลลาร์ทำให้มีการอ่า liquidate เยอะมากมายเลยทีเดียว และการล่มสลายนะครับผมก็ทำให้เห็นว่าการสำรองเงินด้วยโทเค็นพื้นฐานของ Terra นั้นอ่ะมันเป็นหายนะนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่เพียงพอสำหรับมูลค่าตลาดที่ UST เนี่ยส่งผลทำให้ stablecoin เนี่ยลดลงอย่างสมบูรณ์เลย และผลกระทบดังกล่าวเนี่ยครับผมทำให้ UST เนี่ยถูกทำให้หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเนี่ยจะต้องตรวจสอบ stablecoin ที่ใช้อัลกอริทึมอย่างเข้มงวด และในสหรัฐอเมริกานะผม UST เนี่ยได้มีอิทธิพลต่างๆ มากมาย อย่างเช่น Lummis Gillibrand Stablecoin Act of สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งห้ามใช้ stablecoin โดยใช้อัลกอริทึมด้วย และการล่มสลายดังกล่าวนะครับผมทำให้มีการสอบสวนอย่างต่อเนื่องนะผมกับ Terraform Lab แล้วก็ผู้ก่อตั้ง Do Kwon และบริษัทนะครับผมจะต้องยอมรับมูลค่าความเสียหายเนี่ย สี่จุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ซึ่งบังคับให้ใช้กฎหมายที่สำคัญที่สุดในครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมเงินสกุลดิจิตอลเลยนะครับผมซึ่ง Fracture Lab เนี่ยผู้พัฒนาเกมคริปโตก็ได้ยื่นฟ้อง Jump Trading โดยหาว่าได้จัดการโทเค็นเกม ดี โอ โดยใช้กลวิธี Pump and Dump ซึ่งคดีดังกล่าวนะครับผมก็ฟ้องศาลแขวงอิลลินอยส์นะครับผมเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะผมโดยอ้างว่า Jump Trading เนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้สร้างตลาดแล้วก็ละเมิดข้อตกลงในการสนับสนุนการเสนอขายโทเค็น ดี โอ ครั้งแรกบนกระดานแลกเปลี่ยน เอส ที เอ็กซ์ นะครับผมชื่อเดิมเนี่ยมันคือเหาปี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Fracture Lab นะครับผมก็ได้อ้างว่าได้ให้โทเค็น ดี โอ จำนวน สิบ ล้านโทเค็นให้แก่ Jump Trading จำนวน ห้าแสน ดอลลาร์เพื่ออำนวยความสะดวกในการเปิดตัวโทเค็นนั่นเองนะครับผมแต่นอกจากนี้นะครับผมโทเค็น ดี โอ เนี่ยจำนวน หก ล้านโทเค็นหรือประมาณ สามแสน ดอลลาร์เนี่ยก็ได้ถูกโอนไปเหาปี้และหลังจากนั้นหลังจากการเปิดตัวนะผมก็มีผู้ส่วนร่วมอิทธิพลออนไลน์มากมายนะผมโปรโมท ดี โอ เพื่อให้มูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดเก้าแปด ดอลลาร์ และในช่วง peak นะผมจัมก็ได้ถือครองอยู่ประมาณ เก้าจุดแปด ล้านดอลลาร์ และอย่างไรก็ตาม Fracture Lab ก็อ้างว่าจัมเนี่ยได้ขายทรัพย์สินของ ดี โอ ทั้งหมดทำให้ส่งผลการชำระจำนวนมากก็คือชำระบัญชีก็คือ liquidate จำนวนมากเลยนะครับผมทำให้ราคาของโทเค็นเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์เท่านั้นเองก็โดนกันไป สอง กรณีนั่นเองนะครับผมก็ต้องมีการจ่ายกันบ้างนะครับผมไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวเรื่องไม่จบเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Jump Crypto ตรงนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ